ไผ่ดำติมอร์ค่ะ ไผ่ปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงามค่ะ ปลูกกั้นแนวรั้ว หรือปลูกตามแนวทางเดินแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เป็นไผ่ลำดำค่ะ สวยค่ะตัวนี้ ไผ่ดำติมอร์ค่ะ ตัวนี้มีพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ สอบถามกับทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ชุดนี้แข็งแรงพร้อมปลูกแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆที่เข้ามารับที่หน้าสวนนะคะ ก็จะได้เป็น ความยาวตามที่เห็นเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะ เกือบๆ1 เมตรนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ รับแบบจะส่งนะคะ ทางสวนก็ จะทำให้ขนาดสั้นลงมาอีกนิดนึงนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ